สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้าวันนี้มาถึงโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอาจจะดูเงียบๆนะครับ เพราะว่า เด็กสอบเสร็จก็เริ่มที่จะปิดเทอมนะครับ และที่สำคัญที่สุดช่วงนี้คือ เขาไม่ให้เด็กออกจาก บ้านมาอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะ มีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อโรคโควิด -19 นะครับ มาอยู่ที่โรงเรียนสังขะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สภาพบรรยากาศรอบๆนี่ครับ ผมพาทุกท่านได้มาดูเนี่ย นะครับ ภาษาอีสานหรือภาษาลาวเรียกว่า ต้นตาดนะครับ ภาษาไทยเท่าที่ผมถามคุณครูภาษาไทยเมื่อกี้ต้นสะแบงนะครับ เป็นประมาณนี้ครับนี่ครับ ดอกมันร่วงลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเห็นไหมครับ มองไปนะครับ นี่คือธรรมชาติสรรสร้างมานะครับ แล้วมันก็จะมีความสวยงาม ทีนี้จะ พามองขึ้นไปดูด้านบนนะครับ อันนี้คือการจัดสวนของทางโรงเรียนนะครับ จะมองขึ้นไปดูด้านบนนะครับ น้อยโรงเรียนนักที่จะมีต้นไม้ใหญ่ อยู่ข้างๆอาคารแบบนี้ แต่ที่นี่ครับสังขะมีครับ เห็นไหมครับเนี่ยด้านบน นะครับ ก็มีหลายๆต้นด้วยกันนะครับนี่ครับ ดอกเยอะเต็มเลยนะครับ อันนี้คือต้นสะแบงหรือต้นตาด ส่วนด้านข้างก็จะเป็น ต้นยางนา ต้นไม้เหล่านี้อายุไม่น่าจะต่ำกว่า100 ปีนะครับ ดูจากลำต้น สูงใหญ่นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 คนโอบโดยประมาณนะครับ นี่ครับ เป็นบริเวณนี้ ด้านนี้ ก็เช่นเดียวกัน ฝั่งด้านนี้เป็นต้นประดู่ครับ ต้นประดู่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร คล้ายๆกับ ต้น สะแบงนะครับ แต่ว่าดอกมันจะออก ดอกมันจะออกเล็กๆเหลืองๆ นี่ครูพรชนกเอามาไล่เรียงให้ดู นะครับไอ้ที่ร่วงลงมานี่คือยางนานะครับ นี่ยางนา ยางนาคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ เมื่อมันขึ้นแล้วมันก็จะมีเห็ดขึ้น เราจะเรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่าเห็ดละโงก นะครับ สามารถที่จะนำเชื้อมาเพาะได้ พอหน้าฝนเห็ดละโงกก็จะออกมานะครับ อันนี้เป็นยางนา อันนี้เป็นต้นสะแบง ต้นตะแบก หรือเปล่าสะแบงเนาะต้นสะแบง ต้นตาดประมาณนี้
สแบง
ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ อันนี้คือต้นนี้ ที่มันเป็นดอกเหลืองๆนี่ครับ ต้นนี้อะไรขึ้นไป ด้านบนครับนี่ครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับผมไม่ใช่กล้องมืออาชีพเท่าไหร่แต่ก็พอที่จะถ่ายได้นะครับ เป็นสภาพบรรยากาศในโรงเรียนที่เรียกว่า มีน้อยครับนี่ครับ น้อยที่ที่จะมีแบบนี้แต่ที่นี่ครับสังขะครับมีครับดูต้นไม้ใหญ่ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่ครับมองไปด้านนู้น เยอะเลยนะครับโอ้แดงๆ
นี่ขยะดอกสะแบง
มีใบไม้มีดอกสะแบงเต็มเลยนะครับ
เต็มรถเลยเห็นไหม
<coughs> นี่ครับกองกันไปนี่ก็จะมีดอกไม้ เป็นดอกสะแบงนะครับ นี่ครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะหายากถ้าอยู่ในเมืองนะครับแต่สำหรับที่นี่ ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษจนกลายเป็นขยะนะครับ <laughs> นะครับบางครั้งถ้าเกิดท่านไหนที่ต้องการที่จะ เพาะพันธุ์ในเรื่องของต้นไม้ใหญ่นะครับที่นี่ครับเยอะเลยนะครับ นี่ต้นยางนาครับ ยางนากำลังเป็นที่ต้องการอยู่ในตลาดทุกวันนี้นะครับ สังขะเราค่อนข้างจะเยอะนะครับดูต้นไม้ใหญ่ครับบริเวณรอบๆโรงเรียน เยอะเลยนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ90ไร่นะครับเป็นเนื้อที่ป่าประมาณสัก น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับที่เหลือก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับนี่ครับยางนากำลังออกดอกครับยังไม่ร่วงครับผม ดูด้านบนครับ นี่ ดอกของต้นยางนาก็คล้ายๆกับต้นสะแบงครับออกแดงๆเหมือนกันแต่ว่าดอกมันจะใหญ่กว่าแล้วมันก็จะร่วงทีหลังนะครับในขณะเดียวกันต้นที่อยู่ด้านข้างนะครับนี่คือต้นตาดหรือว่าต้นสะแบงนะครับ ดอกสีแดงๆนะครับ คนอีสานหรือว่าคนลาวก็จะรู้จักกันดีครับ ต้นไม้ประเภทนี้เขาน่าจะเยอะในภาคอีสานนะครับ พามาดูบรรยากาศ บริเวณด้านล่างเป็นประมาณนี้ครับ ดอกมันก็จะร่วงลงมานะครับ มีคนสวยขับรถผ่านสวัสดีครับ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับผมวันนี้มาดูบรรยากาศรอบๆภายในโรงเรียนของเรานะครับ โรงเรียนของเราน่าอยู่ครับ เด็กๆก็ทยอยมา ติดตามงานอะไรต่างๆเหล่านี้แหละนะครับ โอเคครับผมสวัสดีเช้านี้ทุกคนครับสวัสดีครับ